วรพลเจนเจตเนี่ยครับคลิปนี้ก็มาติดตามมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้ครับผมได้มาคุยในเรื่องงาน Digital Marketing ครับกับคุณหนุ่มครับ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ทางคุณหนุ่มบอกนะครับ ว่ารู้จักเนี่ยผมเนี่ยได้ทางไหนนะครับผมคุณหนุ่มลองพูดดูหน่อยครับ
ครับผมผมหนุ่มนะครับพอดีผมตามพี่วรพล มาตลอดสักพักนึงแล้วล่ะว่าเออเห็นพี่เขาทำธุรกิจอ่าตัวเนี้ย work ดีจังอะไรนี้น่าสนใจ ก็เลย ชวนมาสอบถามดูรายละเอียดนะครับ
ครับ
อืมน่า น่าสนใจมากเลยครับ
ครับผมแล้วเป็นไงบ้างหลังจากที่ได้ฟังว่าวิธีการทำของเราเนี่ย วิธีการที่เราทำออนไลน์เนี่ยเหมือนกับที่อื่นไหม
ไม่ไม่เหมือนนะ
ครับ
นะ
ไม่เหมือนตรงไหนบ้าง
สนใจ เออไม่เหมือนตรงที่ว่าอ่าอาจจะมีมี ให้ อ่าคนเข้าไปดูแบบ มีดูดูทูบในจุดอ่าหลักของไลน์อ่า ให้คนเขาเข้าไปดูแล้ว เออ มีความแตกต่างว่าเอ้ยสนใจอยากได้อย่างนี้อย่างนี้เออ อะไรอย่างนี้ครับ
ครับผมแล้วหลังจากที่ที่ที่ได้คุยกันเนี่ย คิดว่ายากไหมครับกับวิธีการทำงานออนไลน์ digital marketing กับผมเนี่ย
ไม่ยากนะ
ครับผม
ถ้า อ่า สนใจศึกษา จริงๆไม่ยากครับ
ครับผมก็เพื่อนๆนะครับ ถ้าสนใจวิธีการทำรายธุรกิจออนไลน์อย่างจริง ๆ นะครับ ผมพื้นๆบ้านๆง่ายๆ ไม่ต้องถึงขั้นเทพแต่ผมขอบอกอย่างนะครับ ว่าของเราวิธีการออนไลน์เนี่ย ทุกคนครับสามารถทำได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่ยุ่งยากเลย ถ้าอยากจะรู้วิธีการออนไลน์ง่าย ๆนะครับ ไม่ยากแต่ได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณคาดไม่ถึง ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างครับ ผมวรพลเจนเก่งนะครับ รับรองครับผลลัพธ์ที่คุณได้ไปเนี่ย คุณจะตะลึงกับผลลัพธ์ที่คุณได้รับนั้นจริงๆ